ครับสวัสดีครับมาถึงต้นแล้วนะครับ ถึงเจ็ดวัน ได้เวลาขึ้นไปลนเล่นอย่างนี้เถอะ ถ้าเราไม่ขึ้นลนคนอื่นเขาก็ลนก่อน อ่าโอเคครับเดี๋ยวจะขึ้นไปลนสักแป๊บ สูงอยู่ครับ ครับขึ้นไปถึงร่างแล้วครับนี่ รอยเหี่ยวตีหายไปครับ นู่นหัวหน้ำ หัวหน้ำสวยๆแล้ว เนี่ย หัวเบลอเลย อย่างน้อยๆสามบวกครับ หัวนี่สามถึงห้าครับ โอเคครับขอตัดนะครับหอบ ขึ้นมาสูงนะ ครับมาถึงแล้วครับร่างที่สองอยู่บน เดี๋ยวขึ้นไปจัดได้ครับ ครับขึ้นมาถึงรังแล้วครับ รังที่สองครับ นี่ กำลังเริ่มใส่น้ำครับ ก็ได้อยู่ครับ รอยโดนควันไฟมาหน่อยหนึ่งครับ โอเคครับเดี๋ยวตัดกันครับ